สวดอธิษฐานจิต แผ่เมตตาครอบจักรวาล บทสวดบรรเทากรรม บทสวดประจำวันภาษาไทย Buddhaṃ abhipūjayāmi. กราบบูชาอย่างยิ่งแด่พระพุทธเจ้า กราบ Dhammaṃ abhipūjayāmi. กราบบูชาอย่างยิ่งแด่พระธรรม กราบ Saṅghaṃ abhipūjayāmi. กราบบูชาอย่างยิ่งแด่พระสงฆ์ กราบ กราบบูชาบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งปวง กราบ กราบขอขมาในความผิดที่ทำไว้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งปวง กราบ ขอนอบน้อมแด่องค์พระพุทธศาสดาผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่องค์พระพุทธศาสดาผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่องค์พระพุทธศาสดาผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระพุทธเจ้า พระบรมศาสดาผู้ประเสริฐยิ่ง อยู่เหนือพรหม เทวดา มนุษย์ และสัตว์ทั้งหลาย ทรงเป็นอรหันต์ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง บริสุทธิ์หมดจดจากความเศร้าหมองทั้งปวง เปี่ยมด้วยพระมหาเมตตา บำเพ็ญบารมียาวนานหลายภพชาติ จนบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า เป็นสัพพัญญู รอบรู้แตกฉานในทุกสรรพสิ่ง รู้ความจริงในธรรมชาติทั้งปวง เป็นครูผู้ประเสริฐแสดงธรรมสั่งสอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงชี้แนะนำพาเหล่าสัตว์ออกจากกองทุกข์ หลุดจากวงเวียนกรรมที่พาเวียนตายเกิดไม่จบสิ้น ทรงมีพระคุณยิ่งใหญ่ ไม่มีผู้ใดยิ่งกว่า ข้าพเจ้าขอกราบบูชาแด่คุณของพระพุทธเจ้าทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น กราบ ด้วยกายวาจาใจ หากเคยทำกรรมน่าติเตียนแด่พระพุทธเจ้า กราบขอขมาด้วยใจสำนึกผิดที่เคยพลาดพลั้งในอดีต ขอโปรดลดหรืองดโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด นับแต่นี้จนถึงนิพพาน ขอถวายชีวิตมอบกายใจนี้แด่พระพุทธเจ้า ขอน้อมนำคำสั่งสอนมาประพฤติปฏิบัติ ที่พึ่งอื่นนอกจากพระพุทธเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสูงสุดของข้าพเจ้า ด้วยเหตุนี้ ขออันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าจะเจริญในพระพุทธศาสนาของพระศาสดา รู้ธรรมเห็นธรรม ได้ชัดแจ้งในชาตินี้ มีความเจริญในกุศลยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ พระธรรม คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถูกต้องแล้ว เป็นความจริงแท้ประเสริฐ เที่ยงตรงต่อการพิสูจน์ เป็นสิ่งควรฟัง ท่องจำน้อมเข้าในใจ เป็นข้อปฏิบัติทันยุคสมัย ให้ผลได้ไม่จำกัดกาล ส่งผลดีกับคนทุกวัย ผู้ปฏิบัติจะรู้ได้เฉพาะตน เป็นทางแห่งความหลุดพ้น ทางสู่ความพ้นทุกข์ ทางบรรลุสู่นิพพาน การศึกษาพระธรรมที่ถูกต้อง เป็นทางเดียวที่สลัดทุกข์ได้ถาวร ไม่ต้องเวียนตายเกิดต่อไป พระธรรมมีคุณค่ายิ่งใหญ่ ไม่มีความรู้ใดยิ่งกว่า ข้าพเจ้าขอกราบบูชา คุณของพระธรรมทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น กราบ ด้วยกายวาจาใจ หากเคยทำกรรมหน้าติเตียนแด่พระธรรม กราบขอขมาด้วยใจสำนึกผิด ที่เคยพลาดพลั้งในอดีต ขอโปรดลดหรืองดโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด นับแต่นี้จนถึงนิพพาน ข้าพเจ้าขอถวายชีวิต มอบกายใจนี้แด่พระธรรม ขอบูชาน้อมนำพระธรรมมาประพฤติปฏิบัติ ที่พึ่งอื่นนอกจากพระธรรมไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐองค์ที่สองของข้าพเจ้า ด้วยเหตุนี้ ขออันตรายทั้งปวง อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา รู้ธรรมเห็นธรรมได้ชัดแจ้งในชาตินี้ มีความเจริญในกุศลยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ พระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติถูกต้องตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ จนสำเร็จเป็นพระอริยะ ได้แก่ พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ เป็นผู้เคร่งครัดในธรรมวินัย มีศีลบริสุทธิ์ เปี่ยมเมตตา มักน้อย สันโดษ เป็นผู้ควรกราบไหว้บูชา ควรถวายทาน เป็นเนื้อนาบุญยิ่งใหญ่ ไม่มีนาบุญอื่นใดยิ่งกว่า พระสงฆ์มีคุณยิ่งใหญ่ เป็นเสาหลักดำรงสืบทอดพระศาสนา เผยแพร่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอกราบบูชาคุณของพระสงฆ์ทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น กราบ ด้วยกายวาจาใจ หากเคยทำกรรมหน้าติเตียนแด่พระสงฆ์ กราบขอขมาด้วยใจสำนึกผิด ที่เคยพลาดพลั้งในอดีต ขอโปรดลดหรืองดโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด นับแต่นี้จนถึงนิพพาน ข้าพเจ้าขอถวายชีวิต มอบกายใจนี้แด่พระสงฆ์ ที่พึ่งอื่นนอกจากพระสงฆ์ไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐองค์ที่สามของข้าพเจ้า ด้วยเหตุนี้ ขออันตรายทั้งปวง อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา รู้ธรรมเห็นธรรมได้ในชัดแจ้งในชาตินี้ มีความสุขความเจริญในกุศลยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ ขออาราธนาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์มาสถิตในดวงจิตวิญญาณ เป็นพลังคุ้มครองปกป้องข้าพเจ้าและครอบครัว จากอันตรายทั้งปวง ทั้งจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอให้มีโอกาส มีชีวิตอยู่ทำความดี สร้างกุศลได้เต็มที่ มีจิตตั้งมั่นอยู่ในเส้นทางแห่งกุศลตลอดชีวิต จนกว่าจะบรรลุถึงนิพพานด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตรักษาศีล จะไม่ฆ่า รังแกคนและสัตว์ จะไม่ลักทรัพย์ เอาเปรียบผู้อื่น จะไม่ประพฤติผิดในกาม นอกใจคนรัก จะไม่โกหก นินทา ด่าทอ พูดคำหยาบ เพ้อเจ้อ ไม่ดื่มเหล้าเสพยาเสพติด ขอข้าพเจ้ามีจิตตั้งมั่นรักษาศีลห้าในทุกภพชาติ ขอมีปัจจัยพร้อมทุกด้านเพื่อรักษาศีลได้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไป เมื่อมีเหตุให้ต้องทำผิดศีล ขอให้มีอุปสรรคขัดขวาง ให้ข้าพเจ้าไม่สามารถกระทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเด็ดขาด กราบขออโหสิกรรมที่เคยทำกรรมหน้าติเตียนแด่พ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณผู้ทรงธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาทั้งหลาย ขอโปรดลดหรืองดโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะสำรวมระวัง และจะเพียรสร้างความดีถวายบูชา ขอทุกท่านได้โปรดเมตตารับและอนุโมทนาในการกุศลทุกครั้งของข้าพเจ้าด้วยเถิด กราบ กราบขออโหสิกรรมแด่สัตว์ทุกภพทุกภูมิ ที่ข้าพเจ้าเคยเบียดเบียน ทำร้ายด้วยกายวาจาใจ ขออภัยในความหลงผิดที่ผ่านมา บัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้ว และเสียใจในสิ่งที่เคยทำ แต่ก็ย้อนไปแก้ไขอะไรไม่ได้ หวังเพียงทุกท่านโปรดเมตตาให้อภัย ให้โอกาสทำคุณไถ่โทษ ด้วยบุญกุศลทั้งปวงที่ข้าพเจ้าทำไว้ แต่อดีตถึงปัจจุบัน และจะทำในอนาคต ขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าโดยเฉพาะเป็นพิเศษ ขอให้ได้รับบุญทุกบุญก่อนผู้อื่นใด โดยเริ่มจากเจ้ากรรมนายเวรอันดับต้นๆไล่ลำดับลงมา ขอทุกท่านโปรดเมตตารับและอนุโมทนาด้วยเถิด เมื่อรับแล้วขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีทันที มีความสุขกายสุขใจ พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น แต่หากยังไม่ไปไหน ก็โปรดเมตตาร่วมสร้างบารมีไปพร้อมกับข้าพเจ้า ร่วมสนับสนุนข้าพเจ้าให้มีโอกาสทำความดีไถ่โทษแก่พวกท่านยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ กราบ คำอธิษฐานใดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นเหตุถ่วงความเจริญทางโลกทางธรรม ที่เคยลั่นวาจาหรือตั้งใจไว้ ขอยกเลิกทั้งหมด ขออนุญาตถอนการบนบาน คำสัญญาใดที่ให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือใครก็ตาม แล้วหลงลืม หรือไม่สามารถทำได้ ขอโปรดยกโทษให้ข้าพเจ้า ขอทุกอย่างเป็นโมฆะเพื่อการเริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสแก้ตัวด้วยการทำทานรักษาศีล ทำความดีในด้านที่พร้อม เพื่อทดแทนสิ่งที่เคยสัญญาไว้ ขอถอนคำสาปแช่ง การตั้งจิตจองเวรผูกอาฆาต ขออโหสิกรรมให้กับสัตว์ทั้งหลายทุกรูปนาม ที่เคยเบียดเบียนข้าพเจ้า ขอยกโทษทั้งหมด ขอทุกท่านจงมีสุข พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ ด้วยเหตุแห่งกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าสร้างสมมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอน้อมเป็นพลังปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัว ให้พ้นจากภัยอันตรายและวิญญาณร้ายทั้งปวง ขอจงทำลายความหลงผิด ยึดติดลงได้ในเร็ววันนี้ ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในสัมมาทิฏฐิ มีตาสว่างในทุกเรื่อง สิ่งใดเป็นกุศล ขอทำสำเร็จโดยง่าย สิ่งใดเป็นทุกข์อกุศล เป็นเหตุตกต่ำกว่าปัจจุบัน เป็นทางสู่อบายภูมิ ขออย่าให้ข้าพเจ้าทำสำเร็จอย่างเด็ดขาด เมื่อมีปัญหาขอให้แก้ไขได้โดยง่าย ขอให้มีปัจจัยและสุขภาพที่พร้อมในการดูแลตนและครอบครัว ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมได้โดยง่าย ขอความดีที่ทำไว้จงปรากฏผลในเร็ววัน เพื่อเป็นกำลังใจในการรักษาศีลและการทำความดีให้ยิ่งขึ้นไปต่อไปด้วยเทอญ ขอน้อมบุญกุศลอุทิศบูชาถวายแด่พระรัตนตรัย บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกรูปนามจากทุกภพภูมิ แด่สมเด็จโต หลวงพ่อพุธ หลวงตามหาบัว สมเด็จพระสังฆราช พระมหาราชทุกพระองค์ พระเจ้าตากสิน พระนเรศวร พระพุทธยอดฟ้า พระปิยะรห้า พ่อขุนราม กรมหลวงชุมพร พระศาสดา และนักบวชผู้ทรงความดีทุกศาสนา น้อมกุศลส่งให้เจ้ากรรมนายเวรและครอบครัวของข้าพเจ้าทุกภพชาติ แด่เทพเทวาทุกภพภูมิ พระโพธิสัตว์ ท้าวมหาราชทั้งสี่ อินทร์ พรหม ยมยักษ์ คนธรรพ์ กุมภัณฑ์ นาค อสูร พระภูมิเจ้าที่ ในหลวงพระราชินี พระสยามเทวาธิราช เจ้าพ่อหลักเมือง เจ้าทุ่ง เจ้าท่า เจ้าป่า เจ้าเขา ทหาร ตำรวจ ข้าราชการผู้ทรงความดีทุกสาขาอาชีพ เทวดาและวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในน้ำ บนบก บนต้นไม้ หรือในอากาศก็ดี ปีศาจ เปรต สัมภเวสี สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพภูมิทั่วหมื่นจักรวาล อนันตจักรวาล ขอทุกท่านได้โปรดรับและร่วมอนุโมทนา ขอโปรดอภัยความผิดที่เคยล่วงเกิน ขออย่ามีเวรต่อกันอีกเลย ขออย่าเบียดเบียนซึ่งกันอีกเลย ขอทุกท่านจงมีสุขพ้นจากทุกภัย ปลอดจากอกุศลจิตทั้งสิ้นเทอญ ขอส่งบุญเป็นพิเศษให้กับเหล่าเทวดา มนุษย์ และวิญญาณทั้งหลายที่สนับสนุนคุ้มครองและมีเมตตากับข้าพเจ้าตลอดมา ขอท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุข เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สุขภาพแข็งแรง การงานมั่นคง รุ่งเรืองด้วยทางที่เป็นกุศล มีความสุขกายสบายใจทุกด้าน น้อมส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรของท่านทั้งหลาย ได้โปรดรับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ด้วย ขอจงมีความสุข และโปรดงดโทษให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่สนับสนุนคุ้มครองข้าพเจ้าทุกรูปทุกนามด้วยเทอญ กุศลใดบำเพ็ญมาแต่อดีต ขอรวมเป็นกำลังเพื่อบรรลุธรรมในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันด้วยเถิด หากยังต้องกลับมาเกิด ขอให้ได้เป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีสติ มีปัญญา สมาธิ หิริโอตตัปปะ ทรงศีลบริสุทธิ์ เป็นสัมมาทิฏฐิ ประกอบสัมมาอาชีพ พึงพอใจในการศึกษา ปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง มีปัจจัยพร้อมสมบูรณ์ทุกด้านในการดูแลตนและครอบครัว ในการเผยแพร่ศาสนาและช่วยเหลือผู้อื่นได้เต็มที่ ด้วยบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลของข้าพเจ้า ขอให้มีพร้อมทุกสิ่งเพื่อการปฏิบัติธรรม และบรรลุธรรมได้โดยง่ายในชาตินี้ ในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ทำสมาธิต่ออย่างน้อย 5-10 นาที จะดีมาก เสร็จแล้วกราบลาพระก่อนเลิก 5 ครั้งเหมือนตอนเริ่มต้น หลับตาเบาๆ หายใจลึกๆ ขอให้ตัวเรามีความสุข ขอบุญที่ทำเป็นปัจจัยช่วยทำลายความหลงผิด ยึดติดทั้งปวง ขอให้มีตาสว่างในทุกเรื่อง แก้ไขปัญหาและทำสิ่งที่ปรารถนาให้สำเร็จได้โดยง่าย นึกส่งความสุขไปให้เจ้ากรรมนายเวร ขออภัย ขอขมาเขา ขอให้เขามีความสุข ขอให้เราได้มีโอกาสทำความดีไถ่โทษให้ยิ่งขึ้นไป ส่งไปให้คนรัก ผู้มีพระคุณ คนที่รู้สึกเป็นกลาง คือคนที่ไม่รักไม่เกลียด ขอให้เขามีความสุข และสุดท้าย ส่งพลังความสุขไปให้คนที่เกลียดเรา หรือเคยทำร้ายเรา ขอให้เขามีความสุข และต่างคนต่างเดินไปในเส้นทางของแต่ละคน แต่อย่าได้มาเบียดเบียนซึ่งกัน อย่าได้สะสมบาปติดตัวต่อไปเลย นึกถึงกระแสความสุข ให้แผ่ไปรอบๆตัว แผ่ไปทั่วประเทศ ทั่วจักรวาล สวดอธิษฐานจิต แผ่เมตตาครอบจักรวาล บทสวดบรรเทากรรม บทสวดประจำวันภาษาไทย พุทธังอภิปูชยามิ กราบบูชา